อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้แดดแรงมากครับ อากาศ ร้อนแดดแรง ท้องฟ้าโปร่งนะครับ มาดูตั๊กแตนกัน เห็นไหมครับคึกคักมากครับวันนี้ออกมากินอาหารกันแบบ เยอะจริงๆเลยนี่ครับ นี่ครับ ออกมากินอาหารกันเยอะมาก นี่ครับ ให้หญ้ากับใบกล้วยนะครับวันนี้ ก้านกล้วยก็หมดไปหลายก้านแล้วครับ อันนี้ตั๊กแตนอายุสิบห้าวันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันเริ่มออกจากไข่ครับ เห็นตั๊กแตนกินแล้วก็ ชื่นใจครับ ดูเหมือนว่ามันจะโตให้เราเร็วๆเนี่ยครับ กินเยอะมากท่านผู้ชม กินไม่ขาดสายเลย อย่างกับเครื่องจักร ตั๊กแตน อันนี้หนึ่งขีดนะครับที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะครับในคอกหนึ่งคูณสองเมตรครับ นี่ด้านบนก็ เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม กำลังลอกคราบครับนี่ครับกำลังห้อยหัว ลอกคราบ นะครับส่วนตัวที่อยู่ข้างล่างนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันลอกคราบเสร็จแล้วหรือว่ายังไม่ลอกคราบก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตั๊กแตนมันเกิดไม่พร้อมกันนะครับตั้งแต่วันแรกที่มันออกมาเลยเนี่ยก็ เริ่มเห็นตัวเนี่ยก็สิบห้าวันที่ผ่านมานะครับ ก็วันแรกที่มันออกมานี่ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หลังๆมาจากนั้นก็ไล่กันมาติดๆห้าวันนะครับ ในช่วงระยะที่ตั๊กแตนออกจากไข่ก็ใช้เวลาอยู่ ห้าวันนะครับโดยประมาณที่ตั๊กแตนออกมาหมด นะครับออกมาจากไข่ ฉะนั้นการเจริญเติบโตของตั๊กแตนก็ จะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชม บางตัวก็ตัวเล็กบางตัวก็ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่ามันออกมาไม่พร้อมกัน นั่นเริ่มขี่กันแล้วครับ บางตัว มันกัดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึง อ่า วัยเจริญพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดมันจะขี่กันเพื่อผสมพันธุ์นี่ก็ต้องให้มันมีปีกก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ